ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย วันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของ กุมมาศบิณฑชาดกนะว่าด้วย อานิสงส์ของการถวาย ขนมกุมมาศที่ พระนางมาริกาเทวี ได้ถวาย แด่พระพุทธเจ้า จนกระทั่งได้รับ ได้รับอานิสงส์คือได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะ พระพุทธองค์ก็ได้ทรง แสดง ถึงเรื่องในอดีตของพระองค์เองนะ ว่า สมัยที่พระองค์ทรงเกิดเป็นคนยากจนได้ถวายขนมกุมมาศแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า สี่องค์ด้วยขนมกุมมาศสี่ก้อนเนี่ยก็ยังได้รับอานิสงส์มากมายนะซึ่งญาติโยมก็ติดตามรับฟังอยู่ก็คงจะพอทราบว่าเรื่องราวความเป็นมาอย่างไร อันนี้ในวันก่อนญาติโยมฟังมาถึง ตอนที่ พระองค์คือพระโพธิสัตว์นะสมัยที่เป็นพระราชา ก็ได้มานึกถึงอดีตชาติของตัวเอง ที่ได้ถวายขนมกุมมาสีก้อนแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยแล้วก็ได้รับอานิสงส์ มากมายคือจะเป็นห่อทองดอกไม้ทอง หรือว่าเศวตฉัตร แผ่นดินนางอัปสรอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ก็เกิดความดีพระทัยโยมมีพระสรีระทั้งสิ้น เต็มเปี่ยมไปด้วยปีติ ปีตินี้ คือ ซาบซึ้งในคุณ ซาบซึ้งใน ในการกระทำของตัวเอง ที่สามารถ ทำได้คือถวายข้าวกุมมาศเนี่ยขนมกุมมาศสี่ก้อนเนี่ยคือซาบซึ้งปีติมาก แล้วก็เห็นอานิสงส์ ประจักษ์ชัดด้วยพระองค์เองนะ พระองค์ทรงมีพระราชฤทัยชุ่มเย็นด้วยปีติเนี่ยโยมฟังมาถึงตรงนี้ ทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อได้เลย เมื่อทรงขับ เมื่อทรงขับเพลง ขับที่ทรงอุทานออกมา ที่ท่ามกลางมหาชนได้ตรัสคาถาว่า ได้ยินว่าการปรนนิบัติพระอโนมัทสี ปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย มีผลหาน้อยไม่ เชิญดูผลของการถวายก้อน ขนมกุมมาศที่แห้งและมีรสจืดชืดเถิด โปรดดูผลแห่งการถวายก้อนขนมกุมมาศที่เป็นเหตุให้เรามีช้าง โคม้าทรัพย์และข้าวเปลือกมากมาย ทั้งแผ่นดินทั้งสิ้นและนางนารีเหล่านี้ที่เปรียบด้วยนางอัปสร เชิญดูผลของการถวายก้อนขนมกุมมาศเถิด อันนี้พระราชาก็เปล่งอุทานออกมา คล้ายๆร้องเพลงนะ คล้ายๆเป็นบทเพลง ที่แต่ง ด้วยอานิสงส์ของการถวายขนมกุมมาศโยม ทีนี้เป็นยังไงโยม อันนี้ ในอรรถกถาตรงนี้ท่านขยายได้โยมฟังดูนะ ทักขิณาทานที่ทายกกำหนดคุณของสมณะ ขออภัยนะโยมนะ ในบทว่ากุมมาสาปินดะ ที่ยาความว่าพระราชา ตรัสอย่างนี้หมายถึงขนมกุมมาศที่พระโพธิสัตว์ถือไปโดยรวมโดยรวมขนมกุมมาศสี่ก้อนเข้าด้วยกันนั่นเอง ทักขิณาทานที่ทายกกำหนดคุณของสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้มีคุณแล้วยังจิตให้เลื่อมใส ยังเจตนาทั้งสามของ ผู้มุ่งหวังการเกิดผลให้ผ่องแผ้วแล้วจึงถวายชื่อว่ามีผลไม่น้อย มีแต่จะอำนวยมหาสมบัติให้ในที่ที่เกิดแล้วเท่านั้นเพราะฉะนั้นในข้อนี้จึงมีคำ ที่ท่านกล่าวรับรองไว้ว่า เมื่อจิตเลื่อมใสแล้ว ทักษิณาที่ถวายแล้วในพระตถาคตเจ้าในพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือสาวกของพระองค์ก็ตามชื่อว่ามีผลน้อยไม่มีนะเมื่อจิตเลื่อมใสแล้วทักษิณาทานชื่อว่าน้อยไม่มีนะ แต่เพื่อแสดงถึงเนื้อความนั้นควรนำเรื่องวิมานวัตถุทั้งหลายมาสาธกมีอาทิอย่างนี้ว่า คืออานิสงส์ของการถวายทาน ที่ เทพธิดาทั้งหลายได้กล่าวเอาไว้ใน พระไตรปิฎกอีกเล่มหนึ่งนะคือใน วิมานวัตถุ ท่านได้ยกมาเป็นตัวอย่างว่า อ่าอ่า ว่า ท่านได้ยกมาเป็นตัวอย่าง สำหรับเทวดา บางองค์บางนางที่เขาไปเกิดในสวรรค์เพราะ อาศัยการให้ทานนะอย่างเช่นนางนี้ได้กล่าวว่า ดิฉันได้ถวายน้ำนม แก่ภิกษุผู้เดินไปบิณฑบาต เชิญชมวิมานของดิฉันนั้นเถิด ดิฉันเป็นนางอัปสรสาวสวรรค์ ผู้มีผิวพรรณน่ารัก ดิฉันมีนางอัปสรพันหนึ่งเป็นบริวาร เชิญดูเถิดวิบากของบุญทั้งหลายเถิด เชิญดูผลวิบากของบุญทั้งหลายเถิด ด้วยผลบุญนั้นผิวพรรณของดิฉันจึงเป็นเช่นนี้ ด้วยผลบุญนั้นสิ่งนี้จึงสำเร็จแก่ดิฉัน โภคะทั้งหลายไม่ว่าชนิดไหนซึ่งเป็นที่รักเป็นที่พอใจเกิดขึ้นแก่ดิฉันด้วยผลบุญนั้น ดิฉันจึงมีอานุภาพรุ่งโรจน์อย่างนี้และผิวพรรณของดิฉันเปล่งรัศมีไปทั่วทุกทิศ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่ ท่านนายกมาเนี่ยว่าเทพธิดานางนี้ ได้เพียงแค่ถวายน้ำนมแก่ภิกษุผู้ไปบิณฑบาตก็ได้ไปเกิดในสวรรค์มีสมบัติอันเป็นทิพย์มากมาย ตรงนี้ท่านก็นำ ข้อความใน พระไตรปิฎกเล่มอื่นๆมาอธิบายไว้ณตรงนี้ซึ่งก็น่าฟังนะเดี๋ยวโยมลองฟังดูอีก ก็แล้วกันโยม พระราชาเมื่อทรงแสดงผลทานของพระองค์ด้วยพระองค์เองจึงตรัสอย่างนี้ ได้ทราบมาว่าพระโพธิสัตว์ก็ดีพระ สรรเพชญพุทธเจ้าทั้งหลายก็ดี ทรงทราบผลของทานอยู่ และเพราะเหตุนั้นเองพระศาสดา เมื่อตรัสพระสูตรใน อิติวุตกะคือพระไตรปิฎกอีกเล่มหนึ่งจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อเป็นเช่นนี้สัตว์ทั้งหลายก็ควรรู้วิบากของการแจกจ่ายทานดังที่เราตถาคตรู้ เพราะฉะนั้นคนทั้งหลายยังไม่ได้ให้ ก็ไม่ควรบริโภค และไม่ควรให้ความตระหนี่ที่เป็นมลทินครอบงำจิตใจของพวกเขาตั้งอยู่ ทั้งยังไม่ได้แจกจ่ายแม้จากคำข้าวคำสุดท้าย คำข้าวคำที่กินเสร็จของพวกเขาก็ไม่ควรบริโภค ถ้าพวกเขาพึงมีปฏิคาหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะเหตุที่สัตว์ทั้งหลายไม่รู้วิบากของการแจกจ่ายทานนี้เหมือนที่เราตถาคตรู้ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายยังไม่ให้ก็บริโภค และความตระหนี่ที่เป็นมลทินก็ครอบงำจิตพวกเขาตั้งอยู่ อันนี้ข้อความท่านยกมา ก็มีอธิบายว่าท่านบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเนี่ยถ้าพวกเธอรู้อานิสงส์ของการให้ทานเหมือนกับที่เรารู้นะ พวกเธอถ้ายังไม่ได้ให้ทานก่อนพวกเธอก็จะไม่บริโภคนะ นะถ้าถ้าภิกษุรู้อานิสงส์ของการให้ทานนะ ถ้ารู้อานิสงส์ของการให้ทานเท่ากับพระพุทธเจ้ารู้นะ ภิกษุจะต้องให้ทานก่อนจึงจะบริโภคถ้าไม่ได้ให้ก็จะไม่บริโภคเพราะ รู้เห็นอานิสงส์ของ การให้ทานอย่างชัดเจนแต่นี้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่รู้อานิสงส์ของการให้ทานไง จึงบริโภคโดยที่ไม่ได้ให้นะ บริโภคโดยที่ไม่ให้แล้วก็ไม่คิดจะให้ด้วยแล้วก็ความตระหนี่ก็ครอบงำจิตของเขานี่เพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้อานิสงส์ของการให้ทานนะท่านยกมาตรงนี้ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ทรงมีปีติปราโมทย์เกิดขึ้นในวันฉัตรมงคลในวันยกเศวตฉัตรของตนนะจึงทรงร้องเพลง พระราชอุทานด้วยคาถาสองคาถาเหล่านี้ จำเดิมแต่นั้นมาเหล่าหญิงฟ้อนของพระโพธิสัตว์ ก็พากันร้องเพลงนั้นโดยคิดว่าเป็นเพลงที่พระราชาโปรด โดยคิดว่าเป็นเพลงที่พระราชาทรงโปรดคือ เพลงพระราชนิพนธ์และคนธรรพ์ที่เป็นนักฟ้อนทั้งหลายเป็นต้นที่เหลือก็ดี คนภายในเมืองก็ดีคนที่อยู่ภายในพระนครก็ดี คนที่อยู่ภายนอกพระนครทั้งหลายก็ดีพากันร้องเพลงนั้นเหมือนกัน ที่ร้านเครื่องดื่มภัตตาคารบ้างที่บริเวณชุมชนบ้างโดยคิดว่า เป็นเพลงที่พระราชาของพวกเราทรงโปรด โยม <laughs> คิดว่าพระราชาทรงขับเพลงนะ ที่ไหนได้นะพระองค์ทรงอุทานถึงบุญเก่าของพระองค์ สมัยเป็นคนยากจนโยม นี้ชาวบ้านชาวนครก็ พากันร้องเพลงด้วยนะคิดว่าเป็นเพลงที่ พระราชาชื่นชอบนะ ทีนี้เป็นยังไงโยมเมื่อเวลาผ่านไปนานแล้วอย่างนี้ พระมเหสีได้มีพระราชประสงค์จะทรงทราบเนื้อร้องของเพลงนั้นแต่ไม่กล้าทูลถามพระมหาสัตว์ คือไม่กล้าทูลถามพระบริษัทซึ่งเป็นพระราชานะ ต่อมาวันหนึ่งพระราชาทรงเลื่อมใสในคุณงามความดีอย่างหนึ่งของพระนาง จึงตรัสว่าน้องนางเอ๋ยฉันจะให้พรแก่เธอเธอให้ ขอให้เธอจงรับพรเออพระราชาจะประทานพรให้ อนุญาตให้ขอสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ พระนางจึงทูลว่าขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปก ปกเกล้าปกกระหม่อม หม่อมฉันขอรับพระราชทานพร บรรดาช้างม้าเป็นต้น เราจะให้อะไรแก่เธอ ข้าแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ไม่มีอะไรที่หม่อมฉันไม่มีเพราะอาศัยเสด็จพี่หม่อมฉันไม่มีความต้องการสิ่งเหล่านั้น ถ้าหากเสด็จพี่มีพระราชประสงค์จะพระราชทานพระพรขอจงตรัสบอกเนื้อเพลง พระราชนิพนธ์พระราชทานหม่อมฉันเถิด <laughs> ทรัพย์สมบัติต่างๆก็ไม่อยากได้นะเพราะว่ามีกันเรียกว่า มีมากพอสมควรแล้วนะแต่อยากทราบเนื้อเพลงเนี่ย ที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ยหมายความว่าอย่างไรทำไมจึงมีเนื้อร้องเพลงนี้ขึ้นมานี่ พระราชาก็ทรงตรัสว่าน้องนางเธอจะมีประโยชน์อะไรด้วยพรนี้เธอจงรับเอาพรอื่นเถิด พระนางก็ทูลว่าขอเดชะพระอาชญาไม่พ้นเกล้า หม่อมฉันไม่มีความต้องการอย่างอื่นต้องการเนื้อเพลงพระราชนิพนธ์อย่างเดียว พระราชาก็ตรัสว่าน้องนางดีแล้วเราจะบอกให้แต่เราจะไม่บอกแก่เธอคนเดียวในที่ลับ จักให้ตีกอง จักให้ตีกรองป่าวร้องไปในพระนครพาราณสี ประมาณสิบสองโยชน์ให้สร้างรัตนบัลลังก์ที่พระทวารหลวงคือที่ประตูหลวงโยม ให้ลาดรัตนบัลลังก์ห้อมล้อมด้วยชาวนครทั้งหลาย มีอำมาตย์และพราหมณ์เป็นต้น และหญิงหมื่นหกพันนาง นั่งบนรัตนบัลลังก์ท่ามกลางคนเหล่านั้นแล้วบอก นางทูลรับว่าดีแล้วเพคะ โอ้โหโยมพระองค์จะทรงประกาศอานิสงส์ ของการให้ทาน ให้แก่ประสบนิกรได้ได้ได้รับรู้รับทราบนะ คือประกาศให้รู้เลยเนี่ยมีการตระเตรียม เรียกว่า อืมจัดสถานที่ใหญ่โตโอฬารมากมายเหลือเกินโยมเนี่ย พระราชาทรงให้ทำอย่างนั้นแล้วมีหมู่มหาชนแวดล้อม เหมือนท้าวสักกะเทวราช มีหมู่เทวดาห้อมล้อมฉะนั้นแล้วเสด็จประทับนั่งบนรัตนบัลลังก์ ฝ่ายพระราชเทวีทรงประดับประดาด้วยเครื่องประดับทุกอย่าง ตั้งพระพัท ภัทรบิดทอง ภัทรบิดทองนี่คืออะไรโยมเนาะ โยมรู้ไหมอาตมายังไม่ทราบนะขออภัยนะเดี๋ยวฟังไปก่อนโยมทรงตั้งภัทรบิด ทอง ทรงชำเลือง หางพระเนตรดูที่สมควรข้างหนึ่ง แล้วประทับณ ที่ตามความเหมาะสม ทูลว่าข้าแต่เสด็จพี่ ขอเสด็จพี่จงตรัสบอกเนื้อร้องของเพลงมงคลที่เสด็จพี่ปลื้มพระทัย แล้วทรงขับร้องแก่หม่อมฉันให้ชัดแจ้ง เหมือนให้พระจันทร์โผล่ขึ้นบนท้องฟ้าก่อนฉะนั้น แล้วจึงได้ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ผู้ทรงทำความยิ่งใหญ่ เพราะกุศลธรรม พระองค์ตรัสคาถาทรงเพลงเสมอเสมอ ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพัฒนารัฐ หม่อมฉันทูลขอ หม่อมฉันขอทูลถามพระองค์ ขอพระองค์ผู้มีพระราชฤทัยประกอบด้วยปีติอย่างแรงกล้าโปรดบอกหม่อมฉันเถิด อืมโยมนะ อันนี้เป็นอย่างไรโยม ลำดับนั้นพระมหาสัตว์เมื่อจะทรงทำความ เมื่อจะทรงทำเนื้อความของคาถาทั้งหลายให้แจ่มแจ้ง แก่พระนางจึงได้ตรัสภาษิต สี่คาถาว่า เราได้เกิดในตระกูลหนึ่ง ในนครนี้นั่นเองได้เป็นลูกจ้างทำงานให้คนอื่น แต่มีศีลสังวรคือมีศีลบริสุทธิ์นะ เราออกไปทำงานได้เห็นสมณะสี่รูปผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและอาจาระ เป็นผู้เยือกเย็นไม่มีอาสวะ ยังจิตให้เลื่อมใส ในท่านเหล่านั้นแล้ว ได้ให้ท่านนั่งบนอาสนะที่ปูด้วยใบไม้เลื่อมใสแล้ว ได้ถวายขนมกุมมาศแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยมือของตนเอง ผลของกุศลกรรมนั้นของเรานี้เป็นเช่นนี้คือเราได้เสวยราชสมบัตินี้ที่มีแผ่นดินอุดมสมบูรณ์กว้างขวาง ได้พูดถึง อดีตชาติของตัวเองชัดเจนนะโยม เมื่อพระมหาสัตว์บอกผลกรรมของตนโดยพิสดารอย่างนี้แล้ว พระเทวีครั้นทรงสดับแล้วทรงมีพระทัยเลื่อมใส เมื่อจะทรงทำการสดุดีพระโพธิสัตว์ จึงได้กล่าวว่าข้าแต่มหาราช ถ้าว่าพระองค์ทรงทราบผลทานโดยประจักษ์อย่างนี้แล้วไซ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพระองค์ทรงได้ก้อนข้าวก้อนหนึ่ง ต้องถวายแก่สมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรมนั้นแหละจึงจะเสวย คือว่าถ้าพระองค์ทรงรู้อานิสงส์ของการให้ทานด้วยพระองค์เองอย่างนี้นะต่อไปนี้เนี่ยพระองค์เมื่อได้ก้อนข้าวมาแม้ก้อนหนึ่งจะต้องถวายแก่สมณพราหมณ์เป็นแน่นะถ้าไม่ได้ถวายเนี่ยก็จะไม่ทรงเสวย และได้ทูลคาถาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นอธิบดีในพระกุศลธรรม ขอพระองค์จงทรงพระราชทานก่อนจึงเสวย ขอพระองค์อย่าทรงประมาททรงหมุนล้อคือพระธรรมเถิด ข้าแต่มหาราช ผู้ทรงเป็นอธิบดีในพระกุศลธรรมคือเป็นใหญ่ในการทำบุญนั่นเองโยมคำว่าอธิบดีในกุศลธรรมนี้นะ ขอพระองค์อย่าได้ทรงดำรงอยู่ในอธรรมโปรดรักษา ทศพิธราชธรรมไว้เถิดอืมโยมนะ ตรงนี้ท่านบอกว่า ทศพิธ ราชธรรมเนี่ยคือธรรมของพระราชาสิบประการมีอะไรบ้างโยม คือพระราชาจะต้องรู้จักการให้ทานหนึ่งท่านบอกอย่างนี้คือหนึ่งทาน สองศีล สามการบริจาค สี่ความซื่อตรงห้าความอ่อนโยนหกตบะ เจ็ดความเพียร แปดความไม่โกรธเก้าความไม่เบียดเบียน สิบ อ่าอันนี้ครบหรือยังโยมอ่าเลยหรือเปล่าโยม เดี๋ยวโยมดูอีกทีหนึ่งนะอาตมาอาจจะอ่านเลยไปนิดนึงเนี่ย หนึ่งทานสองศีลสามการบริจาค สี่ความซื่อตรงห้าความอ่อนโยนหกตบะเจ็ดความเพียร แปดความไม่โกรธเก้าความไม่เบียดเบียน สิบความอดทนและสิบเอ็ดความไม่ผิดพลาดอ่าตรงนี้ทำไมมีสิบโยม นะที่จริง ทศพิธราชธรรมนี้ก็น่าจะมีสิบข้อนะแต่นี่ท่านเขียนมา นับได้สิบเอ็ดข้อโยม อืมอันนี้จะผิดพลาดตรงไหนเนาะอาจจะเป็นทานหรือว่าการบริจาคนี้เกินมาหรือเปล่าโยม ถ้าเราเอาทานกับการบริจาคเป็นข้อเดียวกันนะก็จะนับรวมเป็นสิบนะ ตรงนี้อาตมาไม่เจ ไม่มีเจนาที่จะอธิบายนะ อาตมาจะอธิบายเรื่องของทานของพระบริษัท ตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่ว่าพระมเหสีเนี่ย ได้ทูลพระบริษัทซึ่งเป็นพระราชาว่า ให้รักษาทศพิธราชธรรมนี้เอาไว้นะ เมื่อพระมหาสัตว์ พระมหาสัตว์เมื่อจะทรงรับพระดำรัสของพระนาง จึงตรัสคาถาว่า ดูก่อน พระธิดาของพระเจ้าโกศลผู้เลอโฉม เรานั้นจักประพฤติตามทางที่พระอริยเจ้าทั้งหลายประพฤติมาแล้วเสมอเสมอ นั้นนั่นเอง พระอรหันต์ทั้งหลายเป็นที่พอใจของเรา เราต้องการจะได้เห็นท่าน ก็แหละพระราชาครั้นตรัสคำนี้แล้วทรงตรวจดูสมบัติของพระเทวี เมื่อจะตรัสถาม เมื่อเมื่อตรัสถามว่าดูก่อนน้องนางผู้เจริญ เราบอกกุศลกรรมของตนในภพก่อนอย่างพิสดารแก่เธอแล้ว แต่ในท่ามกลางหญิงเหล่านี้ ไม่มีหญิงแม้คนเดียว ที่เป็นเช่นกับเธอ โดยรูปร่างหรือโดยเยื้องกลายโอ้โหแสดงว่างดงามมากนะ และกิริยาเสน่หาของหญิง เธอนั้นทำกรรมอะไรไว้จึงได้รับสมบัตินี้โอ้โหแสดงว่าสวยเลอเลิศกว่าหญิง ทั้งหลายนะ ทั้งรูปร่างหน้าตาผิวพรรณกิริยาอาการทุกอย่างโยม จึงได้ จึงได้ตรัสคาถาซ้ำว่าดูก่อนน้องนางผู้เจริญ ชาวโกศล ดูก่อนน้องนางผู้เจริญชาวโกศลคนสวยงาม เธออุปมาเหมือนสาวอัปสรสวยงาม ในท่ามกลางหมู่นารีเหมือนพระเทพเทวีของท้าวสักกะเทวราชก็ปานกัน เธอได้ทำความดีอะไรไว้เพราะเหตุไรเธอจึงมีผิวพรรณงาม อือหือโยมนะคงจะงามดุจเทพอักษรจริงๆโยม โยมฟังมาถึงตรงนี้อาตมามองดูเวลาแล้วนะก็คงจะยังไม่จบนะโยม เดี๋ยวยังไงเนี่ยข้อความจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปนะ รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ออกอากาศทางสถานี วิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้อาตมาภาพนะพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการอ่านและก็บรรยาย วันนี้ต้องลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟัง ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร